พวกเรากำลังจะมีหลาน
พวกเรากำลังจะมีหลาน งั้นเราต้องหาบ้านใหม่แล้วสิ
ใช่ คุณลูกค้ากำลังมองหาบ้านแบบไหนอยู่คะ
ผมอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้น มีหลายห้องนอน มีลิฟต์ด้วยยิ่งดี มีที่จอดรถกว้างๆ มี courtyard ในบ้าน อากาศถ่ายเท facility ก็ต้องครบ และที่สำคัญต้องมี pet zone ให้ลูกหลานผมได้วิ่งเล่น
มีค่ะ และนี่คือ MILFORD ทาวน์โฮมหรูสามชั้นครึ่งแบบบ้าน Extravagant ว้า
ว้าว
วจอดรถได้ถึง หก คัน ภายในบ้านออกแบบด้วยคอนเซปต์สวยหรู English Eclectic Design พร้อม double volume สูง หก เมตร มองแสงธรรมชาติสวยงามทุกองศา ลิฟต์ทางโครงการก็มีให้ขึ้นได้ถึง สี่ ชั้น สะดวกสบายสุดๆ มีถึง ห้า ห้องนอน และนี่คือ Master Bedroom ที่มาพร้อมกับ Walk-in Closet และยังเชื่อมต่อไปยังไฮไลท์ของบ้านคือ Skybox มุมดีไซน์สุดพิเศษไปทำคอนเทนต์สุดปังกับลูกๆได้แบบไม่มีใครเหมือน มี Private Courtyard สวนส่วนตัวในบ้าน ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ อากาศถ่ายเท ลม flow สุดๆ Facility เราก็มีให้ครบครัน เพราะเรามีคลับเฮาส์หรูถึง สาม ชั้น และที่สำคัญที่สุดเรามี Pet Zone ให้คุณลูกค้าพาลูกๆออกมาวิ่งเล่นได้ในทุกๆวัน
หลานเราต้องชอบแน่ๆเลย
จองเลยไหมคะ
รูดเลยครับคุณเซล เลือกบ้านไม่ผิดจริงๆ มีครบทุกอย่าง ลูกหลาน happy สุดๆ
อืม MILFORD ลาดพร้าวรามคำแหง สนใจโครงการลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้แล้ววันนี้